คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องแอบรักออนไลน์โดยในวันนี้เจ๊เดินทางมาถึงกองพร้อมปีเตอร์คอปไดเรนดอลพระเอกของเรื่อง
ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล
โอ้ยพระคุณเอ๋ยผู้ชายกับมอเตอร์ไซค์มันเป็นอะไรที่โดนใจเจ๊มาก
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า อย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อ
คุณพระ นี่กับผู้ชายกับมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน เอ๊ะตะคะอารมณ์โดยรวมเรียกว่าใกล้เคียง ต่างกันนิดเดียว ตรงความสูงของมอเตอร์ไซค์นะคะน้อง คุณผู้ชมคะหลังจากเก๊กหล่อหน้ามอเตอร์ไซค์จะสาสมใจแล้วตั๊กบริบูรณ์ก็ได้ลั่นวาจาออกมาว่า
ฮาร์เลย์กับไทอัม แต่คันนู้นสวยกว่า ครับผมก็ ฝากทางทีมงานด้วยนะฮะ ฝากขายด้วยครับผม ฝากขายด้วยครับผม ลูกกำลังจะออกมาครับผมฝากของแพงครับใช้เงินเยอะครับตอนนี้ กะจะขายบ้านด้วยครับผมกะจะขายบ้านด้วยครับผม
ตายตายร้อนเงินจะฝากมอเตอร์ไซค์หาเงินไปให้ภรรยาคลอดบุตร เอะตักคะนี่เห็นหน้าเจ้เป็นเต็นท์ขายรถหรือยังไงกันคะตัก คุณผู้ชมคะแม้มอเตอร์ไซค์ของตักจะดูเอะสูงน้อยกว่ามอเตอร์ไซค์คนอื่น หรือตักอาจจะมีอาการร้อนเงินอยู่บ้างแต่ความสามารถทางการร้องเพลงของตักเจ๊การันตีว่าไม่แพ้ใคร
มีทุกคนในวันนี้ก็ไม่มีตูนบอดี้สแลมครับ ทุกคนให้การต้อนรับตูนเป็นอย่างดี ถ้าพร้อมแล้ว แสงสุดท้าย รอและมานานๆเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน เป็นคำ ไม่ร้องนานแล้ว เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ ในคืนที่หลงทาง พร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นท งนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า
ทุกคนครับ คืออยากจะเห็นแถวหลังสุด บินได้ครับผม
ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า มีแสง จะไปจนถึง พี่ตูนดูเนื้อดูเนื้อ อ่ะพอเถอะอ่ะพอเถอะ
คุณพระ เพราะมากค่ะตัก เพราะอะไรถึงต้องร้องคะคุณนะอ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 ัง
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง
เจ็บคอ
เมื่อตั๊ก
เนื้อ ถูกผิดไม่รู้นะคะ แต่ว่าท่านี่กินขาด
ใช่เมื่อตั๊กบริบูรณ์เปลี่ยนมาเป็นตูนบอดี้สแลมใช่ไหมคะ
ตูนบริบักค่ะ
อ๋อตูนบอดี้ <laughs> คุณพ่อคนใหม่ว่าที่คุณพ่อคนใหม่นะคะ
ค่ะ